สวัสดีพี่น้อง หม่องนี้เจ้น้อยกับแมวจี๊ดเด้อ อันบ่แม่นแมวเด้อพี่น้องเด้อนี่ มาตัดเข่งบักทุเรียน เพราะว่าตอนแรกเจ้าของสวนเพิ่นบอกว่าอีก 5 เดือนจั่งค่อยตัดเด้อว่าซั่น อีกไอ้ตัดรอบที่สอง บัดที่นี่มันได้เท่าไหร่ ได้บ่ทันได้ถึงเดือนเนาะ มาเบิ่งแล้วฮากจูนพูนอยู่ ฮากมันแทงออกมาน่ะพี่น้อง ก็เลยไปถามเพิ่นว่าเฮาสามารถตัดอีกรอบหนึ่งได้บ่ เพราะว่าเฮาสิเอาดินใส่ เจ๊สิเอาดินใส่อีกเนาะ เพิ่นก็เลยอนุญาต <laughs> มีการขอพุ้นเด้ เพิ่นก็เลยว่าอนุญาตถ้าหดน้ำได้เนาะว่าซั่น ก็อนุญาตให้ตัดแล้วก็เอาดินใส่เนาะ เจ๊ก็เลยมาตัดลองเบิ่ง เป็นตาได้กินอยู่พี่น้อง เป็นตาได้กินอยู่ เดี๋ยวเจ๊สิตัดเนาะ ตัดให้เบิ่งจักหน่อย อุ้ย ฮากขาวจูนพูน ฮากแทงออกดีให้ว่าพี่น้อง เบิ่ง สิได้กินอยู่ สิได้กินอยู่พี่น้อง ฮากแทงคัก ได้ กรรไกรตัดกิน ข้อมือแต่ยังแข็งอยู่พี่น้อง เพราะว่าเข่งเพิ่นมันแข็งอย่างดีเลย เพิ่นเอามาเฮ็ดนะพี่น้อง แล้วเจ๊สิให้เบิ่งเนาะ ว่ามันเป็นจั่งใด เบิ่งพุ้นน่ะ ยังบ่ได้ถึงเดือนอยู่พี่น้อง ฮากแทงออกแหม เจ๊ก็เลยสิมาตัดออกอีกจักรอบ ที่จริงเพิ่นบอกว่า 5 เดือนเนาะ ค่อยมาตัดรอบนี้ว่าซั่น เบิ่งพุ้นน่ะ ฮากแทงออก คิดสิได้กินอยู่พี่น้อง สิได้กินอยู่ <laughs> โอ้ย เป็นความภาคภูมิ ถ้ามันได้กินเนาะพี่น้อง รอเด้อ รอเด้อ อันนี้หมอนทองเด้อพี่น้องเด้อ รอกินเด้อพี่น้อง เดี๋ยวส่งให้ถึงบ้านเลย เอฟซีคนหนึ่งบอกว่าสิล้างท้องไว้ว่าซั่น อยู่ให้ถึงเด้อ อยู่ให้ถึงเด้อ 3 ปีน่ะ <laughs> เออ อย่าทิ้งกันเด้อ อยู่ให้ฮอดเด้อ เดี๋ยวส่งตรงไปฮอดบ้านเลยนี่ นี่พี่น้อง ปลูกทุเรียนยังไงให้มันแตก ว่าซั่นวะ ปลูกจังใดให้มันแตกหากว่าซั่นนี่ล่ะ ปลูกแบบไม่ขุดหลุม เอาลองเบิ่งเนาะ อีก3 ปีเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้เฮาเบิ่งตอนมันแตกกันหากก่อนเนาะบ่ทันมันบ่มันแตกยอดแตกหน่วยเด้ แตกหาก <laughs> ยังบ่ทันได้ถึงเดือนพี่น้องนี่ นี่มาโชว์ความภูมิใจภาคภูมิใจ ปกติมันบ่แตกหากเนาะบัดนี้มันแตกหากก็เลยแบบโอ้ยดีใจพี่น้องเอ้ยเบิ่งปุ่นน่ะมันแทงออกมา เอาเดี๋ยวตัดกันเด้อพี่น้องเด้อแดดก็ลักมา ดูทุกคน นี่คือเจ๊ตัดแล้วเด้อเจ๊ตัดแล้ว นี่ ตัดรอบแล้วเด้อตัดรอบแล้วทีนี้เจ๊จะเอาดินใส่เด้อทุกคน นี่จะเอาดินใส่ให้มันชนตรงที่เข่งที่เราตัดพอดีเด้อเนี่ยเห็นไหมเยอะเลยรากออกมาเยอะเลยโอ้ได้กินแน่ได้กินแน่เดี๋ยวเจ๊จะเอาดินใส่ให้มันชนตรงนี้เด้อทุกคน นี่ให้มันชนตรงนี้พอดีนี่ชนตรงนี้ไม่ให้ขึ้นมาตรงนี้เด้ให้มันอยู่ตรงนี้พอดีเลยรากมันก็จะแทงออกมา แทงออกมาอย่างเงี้ยทุกคนนี่ อันนี้เด้อดินลูกรังผสมแกบดิบเด้อทุกคนเด้อนี่ทุเรียนยังไม่ได้ถึงเดือนเนาะที่เอามารากออกเต็มเลยจนได้ต้องได้ตัดก่อน ตัดก่อนเวลา ตัดเข่งออกก่อนเวลา เพราะว่ากลัวว่าตอนตัดเข่งมันจะขาดไง ตอนที่เรามาตัด แต่ว่าตอนนี้มันก็ตัดง่ายแล้วใช่ไหมตัดแล้วก็ดึงออกเลยตอนนี้อันสุดท้ายนี่ เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเราไม่ตัดนะ เราก็ต้องเอาออกทีละซี่อ่ะเพื่อจะไม่ให้รากมันขาดนะ แต่ว่าเจ๊จะทำได้เหรอคิดว่าคงจะทำไม่ได้ก็เลยก็เลยถามขอว่าตัดได้ไหมตอนนี้ทางสวนก็เลยอนุญาตว่าตัดก็ได้เจ๊ <laughs> แต่ว่าต้องรดน้ำให้ได้นะเดี๋ยวดูว่าเจ๊จะรดน้ำได้ไหม เดี๋ยวรอดูไปเรื่อยๆเนาะทุกคน เอาได้กินแน่ทุกคนทุเรียนหมอนทองเราหนักเหมือนกันนะ แค่ชนเด้อทุกคนเด้อ แค่ชน ข้างบนก็เต็มเลยเนาะ รากขึ้น แต่เขาบอกว่าอย่าเพิ่งตัด นี่ อยู่ดีไม่ว่าดีทุกคน อยู่ดีๆ ไม่ว่าดี <laughs> หางานให้ตัวเอง โอ้ย อยู่ดีๆ บ่มักว่าซั่น หางานให้ตัวเอง ไม่พอ ไม่พอค่ะทุกคน ใบตองนี้สำหรับปิดเด้อทุกคน เอามา ใบตองแห้งนี่เอามาสำหรับปิดหน้าดิน เพื่อจะให้หน้าดินมันชื้นเนาะ อันนี้ก็คือกบเขาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ เอาใบกล้วยหญ้าแห้งมากบเขามาปิดไว้คือเก่าเด้อพี่น้อง นี่ เพื่อจะบ่ให้อันหน้าดินมันแห้งเนาะ เพื่อจะบ่ให้ดินมันแห้ง นี่ ปลูกเฮ็ดแล้วแล้วพี่น้อง ถมดินรอบสองแล้วแล้ว นี่คือหมอนทองเนาะ หมอนทอง อันเพิ่นบอกว่าอันหัวหินมีเจ้ผู้เดียวว่าซั่น นี่ เสริมสี่ราก ห้ากับต้นเก่าเนาะ ห้ากับต้นเก่า นี่ เสริมสี่ราก ยังค่อยเอาเสริมสี่ราก มันปลูกบ่เคยย่างจักเทื่อเนาะ ก็เลยเอาลองเบิ่งดูว่าซั่นว่า เพิ่นว่ามีคนเดียว มีเจ้าแรก ที่เสริมห้ารากอยู่หัวหินว่าซั่น เบิ่งดูบาดนี่ อีก 3 ปีมาเจอกันอีกพี่น้อง เดี๋ยวเจสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ เนาะว่า มันสิงามแบบใดจั่งใด จักเดือนมันสิเป็นจั่งใดแบบใด อันนี้เฮ็ดตามที่สวนบอกเลยเด้นี่ <laughs> ใส่ปุ๋ยฉีดยาตามสวนบอกเป๊ะๆ เอา เขียน มีฮอดบอร์ดเขียนตารางไว้พุ้นเด้ ย้านลืม เบิ่ง ปานนั้นยังลืมอยู่ เอา เดี๋ยวล้างท้องไว้เด้อพี่น้องเด้อ 3 ปี คงสิได้เห็นดอกมันอยู่ดอกเนาะ เอา ผู้ใดมักคลิปเจ๊ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้เจ๊แน่ นี่ นี่ สวยสุดๆ ใบทุกอย่างยังโอเค กำลังแตกพี่น้อง มา เดี๋ยวให้เบิ่งเนาะ กำลังแตก กำลังสิแตกยอแม่แยะเนาะ ลืมใส่ปุ๋ยรอบแรก เบิ่งดู ขนาดมีตารางยังลืมใส่ปุ๋ยอยู่ จักมื้อใดเป็นวันใดเนาะ <laughs> เอา